ซื้อของที่ร้านค้านะครับ เพราะว่ามุกตาอยากกินขนม
มุกตาไปร้านค้าครับ
ไปด้วยกันไหมข้าวปั้น <laughs> ไม่ไปเหรอ มุกตาอยากกินขนมตอนเย็น อืม อืม ร้านค้าเขาจะอยู่ประมาณนู่น
ไกลมาก
คำว่านู่นนี่ก็คือแบบ สุดๆเลยอะ
ตอนนี้เป็นบรรยากาศ
ยามเย็น
ยามเย็นของกกตูมนะครับ บรรยากาศดีมากเลยครับ อะไรนะลูก ฮะ ไปไหน ไปไหนลูก ไหน อะไรลูก โอ้บ้านสวย บ้านสวยไหม สวยไหม อืมข้าวปั้น
เข้าไป
ข้าวปั้นอาบน้ำจะนอนแล้วข้าวปั้นอาบน้ำจะนอนแล้ว
อืม
มุกตานอนดึก ครับ มุกตาดื้อด้วย นั่น เห็นไหมพี่หมา พี่หมาถามไปไหนเนาะไปไหนเนาะ
อืม เป็นจะเห่าขนาดนี้มากัดเลยค่ะ <laughs>
มุกตา ถามมุกตาไปไหนเนาะ
ซื้อขนม
ไปเลย โดย
อุ้ย มันจะมากัดแม่เหรอลูก
เฮ้ย นายจะมาช่วยหรือจะมาลุม
หน้าตาเหมือนน้องเฮียนเลย เออ
อะไรนะลูก ทางนี้ ทางไหนทางนี้ สวัสดีค่ะเลย
สวัสดีค่ะยัง
สวัสดีค่ะเลย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมา มันก็จะสั่นๆนิดนึง เราจะไปอะไรกันนะ
ไปร้านค้า
ซื้ออะไรนะ
ไปซื้อนมให้มุกตาครับ
นมหรือนม
ครับผม
มุกตาน้อยลอยลีลา
มุกตาจ๋ามุกตาจ๋า ไปเดิน
อยากจะเดินเอง ทำไมเดินอย่างนั้นล่ะลูก ระวังรถชนนะลูก
อ่ะเดินเดินเดิน ไหน ไหน อุ้มอีกละ อุ้ม
โอ้ย ตอนนี้เราก็เพิ่งมาถึงครึ่ง
ว้ายรองเท้าขาด
ขาดเลย คู่เก่งซะด้วย ขาดและ อันนี้เราก็เดินมาถึงครึ่งทางแล้วค่ะ แค่ครึ่งทางแล้วเนี่ย
ร้านนี้มีนมมุกตาไหม
นี่
เจมี
มี มีอย่างเดียวมุกตา
มีหมด
ไหนตัง ไหนตังตังที่เป่ามันซื้อไม่ได้ ซื้อได้ที่ไหนเล่า ไหนตังไหนตังมีมุกตามีกี่บาทเดี๋ยวพ่อจะไปเปิดกระปุกมุกตามีเท่าไหร่สองบาท กระปุกมุกตามีสองบาท
นี่ได้แต่กล้องเอาขากล้องมา ภาพมันก็จะสั้นๆจักหน่อย
ที่ทำการไปรษณีย์ บ้านหลังนี้สวยๆ
อืมสวยเนาะ สวยมาก ขออนุญาตถ่ายนะคะ
แต่ไม่ไม่ตัง
ขออนุญาตถ่ายนะคะ
ขออนุญาตหัวแน่เด้อ
จากตรงนี้กับบ้านเรานะคะ นู่นบ้านเราอยู่ไกลนู่น ยังไม่ถึงร้านค้าอยู่ค่ะ ไกลละไกลละ
ไหนลูก
ตอนนี้พ่อมุ
ชอบบรรยากาศเนาะ
พ่อมุกตาหอบกำลังจะขึ้นแล้วค่ะ หอบแงกๆ
ลดหุ่นลดหุ่น
มาข้าม เดี๋ยวรถชน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรถมารถมา
รถชนตายไม่รู้เรื่อง
เดี๋ยววันหลังเรามาเก็บผักอะไรนะ ผักขี้เหล็ก
ขี้เหล็ก โอ้แก่แล้วขี้เหล็ก กว่าจะได้กลับกว่าจะได้มา
ไหน
ใกล้แล้วใกล้แล้วฝันก็จะเป็นจริงแล้ว
ยุงกัดพ่อเนี่ย
ขายอะไรเอ่ย
อ๋อลูกชิ้น
<laughs> ไม่ค่ะ เอามาขายลูกชิ้น ซื้อทุกอย่างเลยแย่สิ <laughs> ใช่ไหม
ตั้งเลยกี่บาทจะกลับบ้าน สองร้อย
สองร้อยถึงอยู่ เพราะว่า เอฟ ซี ส่งมาให้ เอฟ ซี คุณยายออน <laughs> คุณยายออนเห็นไหม
เหรอ
คุณ
แม่เหรอ
แม่แม่ช่วยสองร้อย
<laughs>
ดีนะ
ถึงแล้ว
โอ้ ถึงแล้ว
มักเสาเนาะ เสางามมา
เอา มักเสาไม่ได้มักเนี่ย หยอกหยอกหยอก โอเคนะคะตอนนี้เราก็มาถึงร้านแล้วค่ะ เป็นอันว่า
น้ำตาอะไรลูก ไปเร็วเร็วเร็ว
โอเค
จะมืดละ เอานมด้วย
อ่ะ เอาเป็นกล่องอันนี้ไหม
ฮะแพ็คเท่าไหร่
ไม่รู้ ไม่รู้
ห้าสิบกว่าบาท
ถ้าไม่ถึง
บ่
ไม่รู้เดี๋ยวสั่น
อ่าเป็นกล่องเป็นกล่องก็ได้
เออเดี๋ยว ระวังนะ มันจะกินตรงนี้เหรอ เอาแค่สองกล่องสามกล่องก็พอแล้วมาถึงบ้านแล้ว
อืม เดี๋ยวซื้อของก่อนนะครับ
แม่